สวัสดีค่ะ สวัสดี เช้าวันที่ สิบเก้า ที่เกาหลีนะคะ เป็นวันอังคารเนาะทุกคน ร้อนมากทุกคนดูเหงื่อแตก นี่เช็ดแล้วนะ เออ ร้อนค่ะ แต่ว่าพอเลิกงานไปตีสองเงี้ย ก็จะเย็นเย็นจนบางบางวันหนาว เพิ่งจะผ่านพายุไป น่าจะพายุเข้าค่ะทุกคน ก็จะมีฝนช่วงที่เราหยุด มีฝนเมื่อเมื่อวันศุกร์ศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่แล้วที่ผ่านมานะคะ เมื่อวานไม่ไม่ไม่ตกนะ เออ จะมาเล่าให้ฟังเรื่องการส่งของกลับไทย เกือบไปแล้วทุกคนที่บอกว่าเกือบจะส่งของอ่าเพจเพจไทยที่เขารับส่งของใช่ไหมที่เราเราคิดว่าส่งทางเรือทางเพจไทยมันต้องถูกแน่เลยเขามารับถึงหน้าบ้านอย่างเงี้ยค่ะหนึ่งกิโลแปดพันเก้าร้อยบาทนะคะ ซึ่งเราก็คิดว่ามันถูกไงเขาว่าถูกก็คือน่าจะถูกแต่ว่าพอมาคิดดูจริงๆแล้วกลับแพงเป็นสองเท่าเลยนะทุกคนถ้าเราสามารถไปส่งเองได้ที่ไปรษณีย์เราก็จะไปส่งเองจะสะดวกกว่านะคะ อย่างมีแฟนมีเพื่อนที่มีรถอะค่ะขนไปส่งที่ไปรษณีย์นะคะ ก็ปุ้ยไปส่งปุ้ยไปส่งก่อนใช่ไหมรอบแรก ไปส่งแบบปกติแล้วปุ้ยจะส่งครั้งละหนึ่งกล่องอยู่แล้วใช่ไหมก็ไม่เกินสิบใบนะคะ ก็พันกว่าบาทใช่ไหมแต่วันนั้นไปส่งนี่หกหมื่นกว่าบาทนะคะสิบกิโลตกนี่คือส่งด่วนนะส่งด่วนหมายความว่าห้าถึงเจ็ดวันจะถึงไทยนะคะ ก็คือไปทางเครื่องบินเขาเรียกส่งด่วน แต่ถ้าไปแบบปกติก็ไปทางเรือก็จะประมาณสิบห้าวันถึงยี่สิบวันนะคะ ก็ก็เลยคิดแล้วมันก็ถูกกว่าส่งทางเพจไทยอยู่แล้วถูกไหมก็เลยก็เลยก็เลยเปลี่ยนแผนก็เลยเอาไปส่งทางไปรษณีย์ของเกาหลีแต่ส่งทางเรือนะคะ ก็ห้ากล่องเนี่ยสองแสนหนึ่งหมื่นสองแสนหนึ่งหมื่นพันวอนนะคะสองแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันวอนนะคะ ก็ไม่แพงถือว่าไม่แพงตกกล่องละประมาณห้าร้อยไหมห้าร้อยนะคะห้าหกร้อยนะคะ ก็จะจะมาบอกบางคนคิดว่าจะกลับไทยหรือจะส่งของกลับไทย หรือว่าบางคนโดนจับกลับไป แล้วก็จะมีเพจไทยนี่แหละเขารับมาเก็บของให้ที่ห้องเนี้ยค่ะ ก็จะเขาก็จะส่งของเอกชน เขาก็จะคิดค่าบริการค่ามารับถึงที่บ้านมันก็จะแพงกว่าอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าเป็นไปได้เราก็เลือกส่งเองดีกว่านะคะ จะประหยัดเงินได้ครึ่งหนึ่งเลยนะ จะประหยัดเงินในครึ่งหนึ่งแต่เราก็จะเขียนเอกสารเยอะหน่อยนะคะ มันจะเป็นเอกสารส่งของไปต่างประเทศนะคะ อย่างใครที่อยู่ที่ไทยเคยส่งของมาให้พ่อแม่พี่น้องแฟนที่ต่างประเทศก็จะมีใบเขียนส่งของต่างประเทศก็จะเขียนเป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็เขียนเยอะหน่อยอะทุกคนเขียนเยอะนะ เขียนเยอะเลย แล้วเนี้ยเราก็เขียนเท่าจำนวนกล่องของเรานะคะ แล้วส่งของห้ากล่องเขียนห้ากล่องนะคะ อืมที่อยู่กันในการส่งก็จะเป็นภาษาอังกฤษนะคะ แล้วเขาจะถามว่าเราส่งอะไรนะคะ เราส่งอะไร ถ้าเราส่งสิ่งของที่ที่เป็นของแบรนด์เนมหรือของที่มีสติกเกอร์บาร์โค้ดเนี่ย เราก็จะเอาราคาออกนะคะทุกคน เราก็จะบอกว่าเป็นของมือสองหรือไม่ใช่ของใหม่อะค่ะ เอากล่องออกกล่องทิ้ง เพราะว่าบางทีโดนสุ่มสุ่มแกะกล่องโดนสุ่มตรวจ เป็นสินค้าแบรนด์เนมเราจะโดนหักภาษีนะคะ อืม จะโดนหักภาษี อย่างถ้าแล้วเขาจะถามแป๊บนึงนะคะ
โอเคมาต่อค่ะ เมื่อกี้เพื่อนมาเราก็เลยหยุดนะคะแต่เขาถามว่าเราบ้าพูดคนเดียวนะคะ เพราะว่าเพื่อนไม่รู้ว่าเราทำ YouTube เนาะ ก็จะประมาณว่าถ้าเขาจะมาเขาถามว่าเราส่งอะไรใช่ไหมเราก็บอกไปตามความจริง แต่ว่ามันจะมีถามว่าราคาเท่าไหร่ เราสามารถตอบเพื่อหลีกเลี่ยงภาษีตอบราคาเท่าไหร่ก็ได้ว่าของมูลค่ารวมในกล่องนั้นเท่าไหร่นะคะ คือของที่จะไม่เสียภาษีก็คือมูลค่าไม่เกิน หมื่น บาทนะคะ เป็นสินค้าทั่วไปราคาไม่เกิน หมื่น บาท แล้วก็ถ้าเป็นสินค้าดิวตี้ฟรีก็ราคาไม่เกิน สองหมื่น บาทนะคะ บุหรี่ไม่เกิน สองร้อย มวนนะคะ สองร้อย มวนนะไม่ใช่ สองร้อย กล่องนับเป็นชิ้นนะคะ อืม ประมาณนี้ค่ะ ก็คือเราตอบเป็นราคาของราคาสินค้าเราคำนวณออกมาว่าไม่เกิน หมื่น บาท เราก็เดาราคาไปได้เป็นราคาของเกาหลีนะคะ แล้วก็เขาจะไปแปลเป็นราคาของ ยู เอส ดอลลาร์อีกทีหนึ่งนะคะ ก็ประมาณนั้นค่ะที่เราจะไม่โดนเสียภาษีนะ แต่ถ้าใครที่พลาดไม่เอาราคาราคาจริงของสินค้าเป็นสินค้าแบรนด์เนมไม่เอาเอาเอาไม่เอากล่องไม่เอาอะไรเงี้ยเขาจะคิดเป็นราคาของสินค้านั้นๆตามจริงแล้วเราก็จะโดนหักภาษีนะคะ อย่างเช่นบุ้ยเคยเคยส่งครีมของเกาหลีไป ส่งครีมของเกาหลีและไม่ได้เอากล่องออก แล้วก็เป็นพวกแผ่นมาร์กหน้าของเกาหลี เป็นครีมของซอซอนวาซัวค่ะ เป็นทั้งเซตเลยนะ เป็นทั้งกล่อง แต่ราคาจริงมันไม่ได้แพงขนาดนั้นนะแต่ว่าราคาจริงไม่ถึงหมื่นนะแต่ว่าเขาเหมารวมทั้งกล่องนั้นคือโดนปรับภาษีไปกล่องนั้นกล่องเดียวคือ สองพัน บาทนะคะ โดนเรียกเก็บที่ไทยนะคะ ต้องเขาจะเขาจะเอาสินค้าเราไว้ที่ไปรษณีย์ไทย แล้วเขาจะบอกให้เราไปเสียภาษีก่อน นั่นคือแบบไม่ใช่ scammer นะก็คือเรื่องจริงก็คือไปรษณีย์จริงๆแล้วไปเอาของเรา แต่ต้องเสียเงินก่อนอะไรประมาณนี้ค่ะทุกคนนะ ก็เอาความรู้เล็กๆน้อยๆสำหรับคนที่เดี๋ยวจะพลาดกลัวพลาดไปไปสั่งของเพจไทยให้เขามาเอาของที่บ้านนะโอเคมันรู้สึกว่าสะดวกสบาย สะดวกสบายเขามารับของถึงหน้าบ้านแล้วก็จ่ายเงิน แต่คิดดูดีๆว่าหนึ่งกล่องก็สิบกิโลแล้วทุกคนหนึ่งกล่องมันแพงมากเลยนะเออแล้วบางครั้งก็เสียดายของไม่ก็ไม่อยากจะทิ้งเสื้อผ้าไว้ที่นี่อยากจะ บางครั้งคนซื้อเสื้อผ้าที่เกาหลีมีแต่ของราคาแพงๆใช่ไหมคะซื้อเสื้อผ้าที่เกาหลีมีแต่ราคาแพงเราไม่อยากทิ้งเราอยากส่งกลับไทยอย่างเงี้ยค่ะแล้วของมันเยอะใช่ไหมคนบางคนอยู่หลายปีอะของมันหลายกล่องมากนะทุกคนแล้วเราจะจ้างเขาส่งแล้วมันแพงเกินไปบางทีค่าส่งของเป็นหมื่นก็เสียดายอะบางทีทิ้งดีกว่าไหมอะไรเงี้ยค่ะทุกคนเนาะ ก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ